สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับช่องดุษฎีชาแนลหาอยู่หากินครับวันนี้ออกมาสวนครับมานา นี่มาออกมาบ้านสวนเนาะมาตัดหญ้า ออกมาตัดหญ้า มาเบิ่งกล้วยพร้อมครับนี่มาให้อาหารปลาแล้วก็ตัดหญ้าอยู่ขอบสระ นี่ชมบรรยากาศบ้านสวน วันหยุดพักผ่อนครับ นี่วันหยุดพักผ่อน ออกมาบ้านสวนเนาะนี่ตัดตัดหญ้าขอบสระนะครับแล้วก็ให้อาหารปลาไปด้วย มีเถียงนา หรือบ้านสวนหลังน้อยๆพี่น้องเอาไว้พักผ่อนเนาะนะครับ บรรยากาศก็นะครับ กล้วยก็เริ่มใหญ่แล้วเนาะปลูกไว้สี่เดือนประมาณสี่เดือน กล้วยก็เริ่มใหญ่ออกนอออกปีแล้วออกออกนอแล้วครับ นี่บรรยากาศขอบสระครับถ้าพี่น้องเบิ่งบรรยากาศขอบสระ มาเบิ่งกล้วยที่ปลูกไว้ สี่เดือนนะครับนี่มีบักข้าว มีบักฮุงพร้อมนี่บักฮุงปลูกผสมกัน พาชมบรรยากาศสวน นี่ กล้วยก็งามท่วมหัวแล้วนะครับเนี่ย บรรยากาศร่มรื่นเย็นสบายครับออกมานา ตัดหญ้าไปแล้วก็จะนั่งห่มไม้เนี่ยแหละ ห่มไม้เบิ่ง กล้วยเบิ่งต้นไม้ไปก็มีความสุขไปนะครับบรรยากาศ อยู่ตามท้องไร่ท้องนา เป็นลูกอีสานบ้านนาสิล่ะพี่น้องครับนี่ เบิ่งบรรยากาศ ทั้งคุณก็มีกล้วยขึ้นไปพู้น้ำคลองพุ่นครับให้มีคลองเลี้ยงปลา ก็เอายังเอาน้ำใส่บ่ในเบิดดอกเนาะนะครับรอ รอใส่อีกอยู่สองคลองมันใส่ครับ นี่พาชมบรรยากาศรอบสระ ตัดหญ้าแล้วก็จะมีทางยางกันเปลี่ยนนะครับยางเล่นรอบสระ ยามเช้ายามแลงก็สามารถมาย่างเล่นรอบสระนี้ได้ เป็นหม่องพักผ่อน ยามแลงค่ำๆก็หาแนวน้ำเย็นๆมาจิบนี่ก็แซ่บคือกันครับสบายๆเบิ่งธรรมชาติไปเบิ่งกล้วยเบิ่งหยังไปเนาะ นี่ครับ จุพุ่นเถียงนา จุพุ่นมีเถียงนาครับ บรรยากาศ ชมบรรยากาศรอบสระ เลี้ยงปลาไปอยู่ไว้กินครับ ช่องดุษฎีชาแนลหาอยู่หากินครับพี่น้องที่เบิ่งชมคลิปอยู่ก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์เด้อเป็นกำลังใจให้นำกดติดตามช่อง ไปพร้อมครับ กดติดตามช่องไปพร้อม อันนี้กล้วยหอมทองนะครับนี่ปลูกออกนอแล้ว อันนี้กล้วยกล้วยน้ำว้าเนี่ยปากช่องห้าศูนย์กอกนอหลายแล้วว่าจะขุดว่าจะแยกนอออกไปขยายพันธุ์อีกอยู่ครับนี่ จงไว้หน่อยๆนะครับเดี๋ยวก็จะออกนอแล้ว บรรยากาศวิถีชีวิตเกษตรกรวิถีชีวิตชาวไร่ชาวนา นี่กล้วยหอมทองครับออกนอมาหลายนอแล้ว เดี๋ยวจะแยกนอ บักฮุ่งนี่ก็ เอาในมาหว่านลงหยอดลงเลยบักฮุ่งนี่ มะละกอ หยอดลงกับบักพร้าว หยอดลงแล้วเฮากินเฮากินหมากสุกแล้วเฮาก็หว่านลงเลย หว่านเป็นหลุมเป็นหลุมไว้เฮาก็หย่อนออกไปปลูกแน่เฮาก็จ่งไว้ให้มันใหญ่ขึ้นจังซี่ล่ะครับ สาเหตุที่จ่งไว้หลายๆจังซี่มันก็ยังบ่ฮู้ว่าต้นไหนต้นผู้ต้นไหนต้นแม่เด้ บางบางอันมันก็สิเป็นต้นผู้เฮาค่อยพอมันออกมาแล้วเฮาค่อยตัดทิ่มนะครับก็จ่งไว้แต่ต้นแม่ นะครับ ชมบรรยากาศท้องทุ่ง พี่น้องเบิ่งมุมนี้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นฮ่มไม้เนาะฮ่มไม้ฮ่มดู ฮ่มต้นดูนี่ละฮ่มดีครับ เฮ็ดเวียกให้เมื่อยแล้วก็มาเล่นอยู่ฮ่มนี่ล่ะ ชมบรรยากาศครับ ช่องดุษฎีชาแนลครับกดไลค์กดแชร์เด้อกดติดตามช่องให้พร้อมพี่น้องครับ ก็อย่าลืมครับกดติดตามช่องให้นำเป็นกำลังใจให้ครับ พาท่านมาชมวิถีชีวิต เกษตรกร หลังจากที่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเมื่อยๆ ในออฟฟิศเฮาก็วันหยุดเฮาก็มาหยุดอยู่นำอ่าเกษตรนี่ล่ะนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ